สวัสดีจ้า เรื่องมันมีอยู่ว่าเราได้การตั้งเครื่องมือตั้งค่าการโฆษณาในคลิป reels เราก็เลยไปทำตามขั้นตอนจ้ะ พอเราทำตามขั้นตอน แล้วคราวนี้ เครื่องมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าตัวเอง พอเสร็จแล้วอะ ตื่นเช้ามาเครื่องมือการตั้งค่ามันหายไปแต่โฆษณายังอยู่
เข้าไปที่ ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ดูแดชบอร์ด อันนี้เราผู้ติดตาม หกร้อย กว่า ยอดการรับชม สามหมื่น แล้วก็ไปที่สร้างรายได้ ดาวนี้เราได้แล้ว เราตั้งค่าได้แล้ว เพิ่มรายการด้วยโฆษณา เพิ่มรายการด้วยโฆษณาบนคลิปเรียว แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เรามาตั้งค่าโฆษณาในคลิปเรียว กดเริ่มต้น แล้วก็ติ๊กชื่อของเรา แล้วก็ถัดไป แล้วตรงนี้ให้ติ๊กคำว่าตั้งค่าให้เสร็จ แล้วมันก็จะวิธีที่คุณเลือกก็คือธนาคารนะจ๊ะที่เรากรอกไว้ ก็กดตรงนี้แล้วก็ลิงก์วิธีการรับเงิน เกิดปัญหา โปรดรีเฟรชแล้วลองอีกครั้ง ลิงก์วิธีการรับเงิน ข้อมูลของคุณโปรดรีเฟรชแล้วลองอีกครั้ง มันเขียนว่าโปรดรีเฟรชแล้วลองอีกครั้งคืออะไรอ่ะ เอาใหม่เนาะ เครื่องมือตั้งค่าหายแต่โฆษณายังอยู่
พอเราลองกดปิดเครื่องปั๊บ โฆษณา อุปกรณ์ตั้งค่า โฆษณาคลิป reels มันหายไปจ้ะเราก็เลยเอาเครื่องแฟนมาเปิดดูว่าโฆษณาในใต้คลิปเรายังอยู่ไหม
มีโฆษณาอยู่
โฆษณาใต้คลิปเราก็ยังอยู่นะตัวเอง
แล้วเครื่องมือตั้งค่ามันหายไปไหน
แต่เครื่องมือการตั้งค่าโฆษณา
โฆษณาก็ยังมี
มันหายไปไหนอะจ๊ะ สงสัยอะ เขาส่งการตั้งค่าเครื่องมือมาให้ผิดคนหรือเปล่า
เครื่องมือตั้งค่ามันหายไปไหน
ดีใจเก้อเลยมั้ง สาวุ่นวายทั้งคืนเลยอะค่ะ เพื่อนๆก็ดีค่ะ มาช่วย ช่วยส่งลิงก์มาให้ ช่วยให้คำปรึกษา ขอบคุณทุกคนที่ให้ดาวด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ดีมากเลยจ้ะ อันนี้ลองเข้าไปดูในของตัวเอง พอเข้าไปดูในเครื่องตัวเองอ่ะ มันไม่เห็นมีโฆษณาจ้ะ แต่เข้าไปดูเครื่องคนอื่นมีโฆษณา เป็นเหมือนกันไหมจ๊ะ เรามือใหม่เราไม่รู้นะ เราเราก็สงสัยอะจ๊ะ ดูในเครื่องตัวเองไม่มีโฆษณา เนี่ย พอเราเข้าไปดูในแดชบอร์ดใช่ปะ เนี่ย มันขึ้นตรงเนี้ย ตัวเองโฆษณาในคลิป reels มันขึ้นตรง not อะไรเนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้นไปอยู่กับดาวแล้ว ทำไมมันไม่ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ เนี่ย เหมือนมันมันหาย มันแปลว่ามันไม่สร้างรายได้หรือเปล่าจ๊ะ อันนี้ดาว เราก็ เพื่อนส่งดาวมาให้ แต่ตรงเนี้ยทำไมมันไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนตรงดาวอะจ๊ะ ทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ยจ๊ะ เนี่ย เราก็ลองกดดูมันก็ไม่เห็นขึ้นรายได้อะไรเลยอะ ตกลงมันยังไงอะ เขาส่งผิดคนเหรอ ไอ้มาร์คหลอกให้เราดีใจเก้อเหรอ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณคุณ